จังหวะจะโยนได้ไหมครับโดนซ้ายของฉลามทองก่อน แม่ฉลามทองนี่สด เขาเรียกว่าสด จริงๆนะครับแม่ยิ่งกว่าหาดอีกนะครับเข้าลงไปงมนี่ยังหาสดไม่เจอนะครับอันนี้สดแน่นอนครับฉลามทอง
บอกสด สดจากขั้วอ่าเพิ่งเด็ดจากขั้วมาเลยครับดูครับ แหมงานยากขึ้นเรื่อยๆครับไม้แหลมแกหันมามองพี่เลี้ยงเอาไงดีครับ
อ่ะ
ตัดสินใจเองครับ
เอาไงต้องเอากันแล้วคุณพิเชษเออ
เดินเลยเดินเดินอ่า
ไม่เอาไงก็เป็นเป้าล่อเออ
เดิน เสียบ มันต้องตีแบบดีเซลน้อยนี่ครับอ่ามันต้องเสียบแบบนี้ครับ
อ่า มันไม่น่าโมโหเท่ากับคนมายืนบันพัดลมนะครับตอนนี้ช่วยไล่ให้ผมหน่อยพี่ติ๋วแม่ เอาว่าเดินเดินเดินครับไม้แหลมเดิน เร็วฉลามทอง เอาแล้วครับเดินแล้วเครื่องดีเซลช้าหน่อยแต่ถ้าติดแล้วสนุกครับเด็กคนนี้ ไม่ได้หายไปไหนครับต่อยอยู่แถวภาคใต้เลยครับ ประเภทดีเซลดีเซลคุณเป๊กกี้
อ่ะต้องขันชะน็อตแล้วนะครับสำหรับไม้แหลม เดินเกมเข้าไปลุกไล่นะครับมีพื้นที่ ลุ้นไม้แหลมครับขวัญใจมวยรองแม่แฟนๆดักโอ้โหเตะขวาแล้วค่ะดักแทงซ้ายไปทีครับฉลามทอง
อืม ท่านรอง
แม่ไม้แหลม
ท่านรองเริ่มจะส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจครับ ไม้แหลมอ่า มีอาวุธนำหรือเปล่าครับโดนถีบซ้ายยันไว้ มอนยันหลักไปทีหนึ่งวางขวาไปได้ ออกข้างบิดเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมขวา ตี อาวุธนำมีไหมเสียบ แต่ว่าฉลามทองนี่จัดจ้านเหลือเกินนะครับ พลิกเหลี่ยมนิดเดียวครับ
ได้
จากเสียเปรียบเป็นได้เปรียบ
ไม้แหลมครับ มามารอกบเหลาไม่ได้แล้วครับ <laughs> อย่างเดียวเท่านั้นนะครับหักไม้แหลมก็เสียบอย่างเดียวนะครับมาเอาทู่ๆกันเสียบได้เสียบเข้าไปครับมา
เอาเอาเอา
โอ้ฉลามทองนี่ไอคิวเหลือหลาย ตั้ง ขาซ้ายไว้เท่านั้นนะครับมาตั้งกำแพงหน้าไว้ไม้แหลมนี่ตีไม่ได้นะครับ ดูครับเตะขวาทีซ้ายทีตั้งกำแพงหน้านะครับดูครับ ไม้แหลมนี่จังหวะโดน ขวางดอกนี้แม่ไปไม่เป็นครับ
ต้องใช้แรงพยายามเยอะๆครับ อย่ามาหน้าเดียวครับแม่ดูความฉลาดของฉลามทองครับ มีป้ายมีบังมีโต้มีแทงมีชิงออกก่อนนะครับ วงในก็ล็อกใต้ปีกไว้ เอวแนบเอวครับพยายามจะเด้งสู้
ประเภท ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ฉลามทอง ไอ คิว วางแข้งกินเปล่าไปทีหนึ่งกระแพงหน้า ไม้แหลมนี่กว่าจะตีได้ครับ กว่าถั่วจะสุกนี่โอ้โหงาไหม้หมดแล้วครับไม้แหลมเอ้า
เอาต้องเอาวิชาพี่ต้อยดีเซลมาแล้วเออเอาลูกเทคนิคพี่ต้อยมาใช้หน่อย แหมถ้าเปรียบก็สามารถกับดีเซลเลยครับ สามารถพยัคฆ์อรุณนั่นก็ฉลามทองครับฝีมือเข่าไม้แหลมตอนนี้ยังบี้ไม่ถนัดครับ แม่ดวงนอกโดนเตะวงในโดนรัด อ่าพี่ตู่ว่าไงพี่ตู่ท่าแซะยาสัตว์
ตอนนี้นะครับในช่วงท้ายเกมปลายยกสี่นะครับ เอา พยายามจะฮึดสู้แล้วนะครับเบียดเข้าไป ไม้แหลม
โอ้ย
โอ้ยลูกถีบหน้านะครับแม่สวยงาม แม่จะโยนเข่า พยายามพยายามตีเข่าซ้ายครับแม่พยายามตีเข่าซ้ายครับเด้งตี
เอ้า โอ้โห ตีไม่ได้ครับไม้แหลม
ครับ
อ่ะแล้วก็แหมพยายามเอ้ามวยเข่ามาต่อยหมัดแล้วเอ้า
อ่า ก็พยายามนะ อ่ากำลังใจจากทั่วประเทศนะครับมาเขาเรียกว่ามีอาชีพมาเลย
ขวาง ขวาง เอา ต่อย
เอาไม้แหลม อ่าไม่ใช่ครับมวยหมัดไม่ได้นะครับไม้แหลมนี่ไม้แหลมนี่ต้องเสียบนะ อ่ะแต่ตอนนี้ต้องเหลือที่กำปั้นแล้วครับคุณนก
สถานการณ์ง่ายๆ ต้องเลือกตัวช้อยทุกอย่างครับมาให้ครบเลยครับหมัดเท้าเข่าศอก แม่ถ้าเข่าไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างอื่นบ้างแล้วครับ ปรุงแต่งหน่อย
อ้าวแตกแล้วครับแตก
หยอนี้
เอา
แล้วครับ
เติมหน่อยเออหยอนี้เติมหน่อยอ่ะ
แตกซ้ายแล้วครับฉลามทอง
แม่แตกแล้วครับ ทางด้านของฉลามทอง โอ้โหนี่ครับ มาแตกในช่วงยกสุดท้ายครับ
อ่า
ถ้าแตกยกสามยกสี่แล้วได้เรื่องเลยครับ
อ่ะใช่ครับมาดูครับฉลามทอง
อ่ะ มาฟัน ฟันฟันฟันขวางไว้ แม่ทั้งฟันทั้งทุบครับไม้แหลม
จังหวะของไม้แหลมครับตอนนี้ต้องเลือกแล้วนะครับ เลือกที่จะจู่โจมนะครับหรือยังไงดีครับเอาแม่พยายามเต็มที่ครับฟันศอกหนึ่งสองครับเอาโดนหล่นไหมเอาถ้าหล่นมายุ่งเลยนะครับแม่ผมว่าที่สนามมวยหวังดีที่ต้องแตกเหมือนกับเพิ่งแตกหลังแล้วครับ ตามภาพนะครับ หันไปทาง มุมแดงนะครับ ฉลามทองศิษย์ฉลามขาวเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ